สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น vlog 1สัปดาห์ของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้ก็เป็นวันจันทร์นะ เวลาประมาณ 6:40 ซึ่งเรายังไม่ได้ออกจากบ้าน เยี่ยม อันนี้เริ่มเรียนวันที่1นะครับ
การที่ 4 นั่นเองรัชกาลที่ 4นี่ก็คือเป็นเรื่องราวเนาะแล้วก็ เป็นเรื่องราวซึ่งก็คือเป็นเขาบอกว่า
เป็นตอนกลางวัน ของคาบเรียนที่1นะครับ ก็
เราก็กำลังโดดเรียนกันอยู่นะครับ
ภาคกลางวันของวันที่1นะครับของสัปดาห์นี้
เราโดดเรียนกันอยู่นะครับตอนนี้
ไม่ได้โดดครับ บ๊ายบาย อันนี้คือตรวจสุขภาพนะครับ อันนี้ไปตรวจสุขภาพ สูง171หนัก57นะครับ
ไปไหน หรือว่าอันนี้ก่อนก็ได้
อันนี้ก็คือเรามาเอ็กซเรย์กันนะครับเพื่อนๆบอกมือบอกมือ
ดูทุกคนนี่นะ
คลิปมีแต่คลิปซ้ำๆ ไป
มันติดคุก Music Myself นะ
อันนี้คือเจาะความเลือดนะครับ
หอยอ่ะ
ผมจะเจาะ
หอยอ่ะ
ค่าเจาะ50ค่าเจาะ50นะครับ
โอ้ยสวัสดีครับตอนนี้ยูทูบเบอร์กำลังจะเจาะเลือดนะครับ มาดูยูทูบเบอร์เจาะเลือดกันนะครับ ใช่ครับ มาดู
ถ้ามันคิดอ่ะ
มาดูยู ครับ ครับยูทูบเบอร์กำลัง ยูทูบเบอร์ครับกำลังรอ ตรวจเลือดตรวจกรุ๊ปเลือดฮะ ครับเริ่มแล้วครับ
มันมี acting นะทุกคนมันต้องมี acting นะครับ จังหวะลุ้นนะครับทุกคนจะต้องรู้กับผมนะครับจังหวะนี้
แต่หมอ
เจาะ
โอ้ยกล้องมันเบลอ
ปั๊บ โอ้เจ็บจังเลย เจ็บมากเลยครับ
อายเขาว่า
อันนี้คือผมเจาะรอบสองนะครับเพราะรอบแรกคือเลือดไม่ไหลนะครับทุกคน
หนังเหนียวหนังเหนียว
หนังเหนียวเกินแบบเลือดไม่ไหลอะครับอันนี้คือเจาะรอบสองนะครับจะมีแบบ acting นิดหน่อย มาดูนะครับ ภาพโอ้โหโดนรถชน โคตรเจ็บ
ได้เลยนะ เรียบร้อยอีกสักนิ้วไหมอีกสักนิ้วไหม
อันนี้นิ้วที่สองนะไม่มี
อีกสักนิ้วไป ตัดคอเลย Beem อีกแล้วอีกตั้งรอบ
ไม่เป็นไรไอ้ Beem ยัง3 เข็มกูกี่เข็ม
สั่นสั่นสั่น
สั่น
เอาจากตรงนี้เหรอ
โอ้ย
acting เหรอ acting เหรอ
อ้าว
ไม่ออกอีกแล้ว โอ้ย
มีเข็มไม่ออกสักเข็มเลย
ใช่ดำรงชีวิตมันเนี่ยโอ้จบแล้ว มึงไปวิ่งล้มอ่ะ
นิ้วที่3แล้วนะครับ นิ้วที่3ไม่มีเลือดแล้วนะครับ โดนชน
เยี่ยมเปิงเมมนี่แหละ
บอกเถอะครับบอกเถอะ โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ my god
ที่นี่
ไม่ต้องรู้หรอกไอ้ Beem
เฮ้ยจองวัดเลยนี่จองวัดไอ้เหี้ยไม่มีเลือดแล้ว
รีบดิ
ไม่อยากอ่ะ
ความลงความลง
นี่ เหงื่อออกเลยเหี้ยรถเองเหงื่อออกเลย
ความลงมาแตะตรงนี้ จะแตะแรงดิแตะถ้าแรงเลยเลือดมันเอาตรงนี้เอาตรงนี้ฝั่งนี้ด้วย พอเดี๋ยว
มันเริ่มโมโหละ
คนอะไรไม่มีเลือด
โอ้ย
จับดิ
คือแบบเจาะเลือดครับผมก็โดนไป4 เข็มนะครับก็คือแบบ เลือดไม่มีก็เจาะทุกนิ้ว ถ้าแบบนิ้วที่4ไม่มีคือผมเจาะคอแล้วอะเอาจริงๆ ไว้ไปเรียนแล้วครับวันนี้ตัวสุขภาพเนาะ
ต่อยหายไปแล้วเขาไปก็ยังกับปืน
คลิปนี้ลงนะคลิปนี้ลงนะ
ทุกทนกว่าจะหาย
ขนาดเรียนอันนี้คือขนาดเรียน
ฉันรู้เลยแต่เมื่อว่าเจ็บเท่าไรยังไม่พอช่างมันเลย
เพื่อนหล่อไหมเพื่อนหล่อไหมเพื่อนเรา เดี๋ยวขึ้นไปให้ตรงนี้ขึ้นไปให้ตรงนี้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่อง Beem Woraphon กันนะคะ เฮ้ยมันซูมไม่ได้อ่ะ
เบสมา
ตอนนี้นะคะ เจ้าของช่องไม่ยอมทำการบ้านค่ะ
ทำแล้ว
บ๊ายบายค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเรามีเพื่อนเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะคะ
หน้าม้าแตกอ่ะ
เรากำลังจะได้เข้าอยู่ช่อง
แมนยูตกรอบ
Beem Woraphon เว้ยเราต้องดีใจ
ช่องกากๆเหรอ
เราต้องดีใจเว้ย
แฟนบิวดูไว้นะครับทำตัวยังไง
เราต้องดีใจนะคะ
เดี๋ยวแปะให้ตรงนี้
ไม่ได้
สูงกว่านะทุกคน
นี่ไม่พบ
เดี๋ยวแปะให้ตรงนี้นะครับ
ไม่ได้เจอ แล้วฉัน
เพื่อนอยากเข้ากล้องด้วยนะครับมีใครบ้าง
อะไรอะทำอะไรกัน
เดี๋ยวตัดสายให้แค่นี้แหละบ๊ายบาย เลิกเรียนแล้วนะครับ ก็เป็นระหว่างรอเพื่อนกลับบ้านด้วยอันนี้คือเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็รอเพื่อนอีก2 คนนะครับที่จะกลับบ้านกับเรา ไปถ่ายดูยันตอนเย็นเลยโอเคปะ เราคนไม่เกี่ยวนะครับทุกคนลาว กลับแล้วครับเพื่อน ถึงบขสแล้วนะครับ มากับเพื่อนคนหนึ่ง เดี๋ยวก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแล้วก็กลับบ้านนะครับ
ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว ผมรอเพื่อนอยู่นะ วันนี้ผมเอาตังมา180 บาทใช่ปะตอนนี้เหลือ20ค่ากลับบ้านใช่ปะคือ เป็น เจาะเลือด50 บาท แบบ อะไรอะกรุ๊ปเลือดอย่างนั้นแหละ ที่ผมอยู่ในคลิปเนี่ยที่ใส่ไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ค่ารถนู่นนี่จุกจิกไป แล้วก็ค่ากินค่าอะไร ผมก็เหลืออยู่20 บาทนะตอนนี้คิดปะ แล้วคือวันนี้ใช้ไปแล้ว20 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่า อีก5 วันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนเย็น ผมน่าจะปิดคลิปตรงนี้แหละ ตอนเย็นผมก็น่าจะตัดคลิป ก่อนหน้านี้ลงแล้วก็ ตัดคลิปของงานสังคมส่งนะครับ ก็ขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนแล้วถ่ายเพื่อนให้ดูนะก่อนกลับ บ๊ายบาย
อันนี้ก็คือรอเพื่อนกลับบ้านนะ บอกมือบอกมือบอกมือ ต้องแปะเฟซไหมแปะเฟซไหม แล้วแปะเฟซไว้ให้ตรงนี้บ๊ายบาย